ตอนที่หนึ่ง เด็กดิบแดนเถื่อน หนึ่งจุดสอง พ่อใหญ่งูเป็นลูกของคนเงี้ยว ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ตอนเหนือของเมืองพม่า คนเงี้ยวเป็นพ่อค้าแม่ขายทรหดอดทนในการเดินทาง มักเดินทางไปขายสินค้าตามเมืองต่างๆ เช่น ตุ้มหู กำไล ข้อมือ ข้อเท้า หรือลูกประคำ และเขาสัตว์ทำเป็นรูปประพันธ์ต่างๆ คนเงี้ยวดังว่านี้ ชาวเมืองใกล้ไกลมักเรียกว่าคนกุลา คนกุลาบางกลุ่มหารับจ้างสักลาย ร่างกายคนด้วยสีหมึกดำเป็นรูปสัตว์ต่างๆ พ่อใหญ่งูเดินทางมาขายสินค้ากับพ่อตอนยังหนุ่ม เมื่อมาเห็นนางสาวมิ่ง ลูกหมู่บ้านฟ้าแตก จึงรักชอบ แล้วพอแต่งงานให้จนมีลูกหลานกับยายมิ่งสืบมาจนทุกวันนี้ เช้าวันนี้พ่อใหญ่งูกำลังเดินดูนกเขาขังอยู่ในกรง ซึ่งแขวนไว้บนเสาไม้ไผ่ใกล้ตัวเรือน มีเสียงเด็กชายคนหนึ่งในสามคนตะโกนมาจากรั้วทางเข้าประตูบ้านว่า นี่คือบ้านพ่อใหญ่งูใช่ไหม แกจึงเดินไปที่ประตูรั้ว สำรวจดูเด็กชายสามคน แล้วพูดขึ้นว่า สูสามคนนี้หน้าตามอมแมมมาจากไหน จะไปที่ใด มีมีดปลายแหลมใส่ฝักเหน็บข้างเอวคนละเล่มเลยนะ ถุงสะพายก็เป็นสีดำเหมือนกันหมด ดูหลังตีนทั้งแขนขาแต่ละคนดำปื๊ด เหมือนไม่เคยถูขี้ใครมาหลายปี มาขอความรู้จากพ่อใหญ่งูครับ เด็กชายยื่นหน้า ตอบ ผู้ใดบอกพวกสูว่าเฮามีความรู้ หือ แกถามเสียงดัง เด็กชายคนเดิมบอกว่า ชาวบ้านที่ผ่านมาเล่าให้ฟัง จึงชวนกันบุกป่ามาหา เพื่อจะถามว่า ทุ่งกุลาร้องไห้ ทุ่งนี้มันกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหน และมีทางลัดเดินผ่าทุ่งไปหรือไม่ สูเป็นคนดีหรือคนร้ายหนีมา ทั้งสามเด็กตอบพร้อมกันว่า เป็นคนดี แกจึงตะโกนบอกให้นางสาวนกเอี้ยงนำหมาสองตัวไปขังไว้ในคอก แล้วชวนเด็กมานั่งบนเตียงไม้ใกล้เรือน เด็กยกมือไหว้ ยายมิ่งพูดว่า ดีแล้วที่เป็นเด็กรู้จักที่ต่ำที่สูง พ่อใหญ่งูโพล่งขึ้นว่า แล้วอย่าไปไหว้งูจงอางก็แล้วกัน เด็กชายอีกคนตัวดำต่ำเตี้ยผมหยิกหยองถามว่า งูจงอางทางทุ่งนี้ดุร้ายนักหรือ แกตอบว่าทั้งดุทั้งร้าย พอๆกับเสือโคร่ง พวกสูเคยเห็นหรือเปล่า เด็กชายหัวหยองตอบว่าไม่เคยเห็น ได้ยินแต่เสียงงูจงอางร้องอบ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 อุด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  ส่วนเสือโคร่งร้องโฮกโฮกหึมหึมพ่อใหญ่งูพูดว่า เสียงแบบว่ามันคือเสียงกบยักษ์ต่างหาก คุยกันแล้วจะชวนกันกินข้าวเช้าด้วย มื้อหนึ่ง เด็กชายทั้งสามพูดพลางพนมมือไหว้ว่า ขอรับพ่อใหญ่ แล้วยิ้มบานเบิก พ่อใหญ่พูดขึ้นว่า เล่าให้ฟังทีละคนว่าเหตุใดจึงพร้อมใจกันมาทางนี้ แล้วชี้นิ้วใส่เด็กชายจมูกโด่งกว่าเพื่อน เอาเล่าทีละคน นายหำต้นคนนี้เหมือนอายุมากกว่านายหำน้อยสองคนนั่น จมูกโด่งนิดหน่อย สูงกว่าเพื่อนอีก เด็กชายหำต้น ของพ่อใหญ่งูบอกชื่อตัวเองว่า เด็กชายหิน แล้วเล่าว่าเป็นลูกนายพรานล่าสัตว์ อยู่แขวงเมืองเชียงราย ต่อแดนพม่า ตอนเด็กชายหินอายุเก้าขวบ พ่อได้ชวนนายพรานไปหาล่าสัตว์ทางเมืองเลย แล้วพ่อก็หายไป ต่อมาอีกแม่ก็ตายจากจึงตัดสินใจตามพ่อไปทางเมืองเลย ขณะนี้อายุประมาณ สิบสี่ ปี เที่ยวซัดเซพเนจรไม่มีข่าวพ่อ จึงมุ่งหน้าลงมาทางใต้ ได้พบกับเพื่อนสองคนนี้ เมื่อความคิดตรงกันและสาบานเป็นเสี่ยวกัน จึงพากันดั้นด้นลงมาเรื่อยๆ แกชี้ให้เด็กชายหัวหยอง ตัวดำต่ำเตี้ยกว่าเพื่อน กว่าเด็กชายหินนิดหน่อย และแนะนำตัวเองว่าเด็กชายภู เด็กชายภูอายุ สิบสาม ปี เป็นลูกชายของนายพราน ยิงช้างป่าอยู่แถวเมืองชัยภูมิ ปีหนึ่งช้างป่าหายาก พ่อจึงชวนเพื่อนไปทางเมืองสุรินทร์ เพราะมีข่าวว่าช้างป่าเมืองสุรินทร์งาสวยสุดๆ และราคาแพงที่สุด แล้วพ่อก็เงียบหายไป ช่วงเด็กชายภูอายุ สิบ ปี พี่สาวแต่งงานกับชายหนุ่มขี้เหล้าเมายา และกิริยาหยาบคาย จึงหนีออกจากบ้านมาตามหาพ่อแบบค่ำไหนนอนนั่น มาพบเด็กชายแสงฟ้าคนนี้โดยบังเอิญ และต่อมาพบกับเด็กชายหิน สองเดือนก่อนจึงดั้นด้นมาเรื่อยๆ คิดว่าจะลงไปถึงเมืองสุรินทร์สักวันหนึ่ง